อย่างพวกนี้เนี่ย ที่เขาบอกว่ามันเป็นอารยธรรมของ ยุคทวารวดีเนี่ย ยุคทวารวดีมันมาเมื่อไหร่ ยุคทวารวดีมันมาประมาณพุทธศตวรรษที่12อันนี้เขาขุดได้จากเมืองถ้าจำไม่ผิดนะเมืองอู่ทองอ่ะ เมืองอู่ทอง ขุดได้บนภูหางนาคนะที่ภูหางนาค สุพรรณบุรีเนี่ยแหละ อันนี้ผมครอบเข้ามามันเป็นเศษวัสดุที่เขาค้นพบ ในหลุมขุดค้นเขา เวลาเรามองภาพเนี่ยแม้แต่ซากอารยธรรม ที่ผมบอกว่าแม้แค่เราเห็นแค่ส่วนเดียวเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของการเห็นทีละส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนที่มันกระจัดกระจายแล้วพอดี ไอ้นักวิชาการเขาก็เก็บสะสมมันเอามาเพื่อจะมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอนมันมีประโยชน์อยู่แล้วล่ะอันนี้เอามาจากรายการเสวนาวิชาการการค้นพบหลักฐานใหม่ สมัยทวารวดีในรอบทศตวรรษนะครับกรมศิลปากร นะอันนี้เขาเป็นคนที่เก็บไปขุดมาที่ภูหางนาคดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นอารยธรรมอย่างนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเกิดขึ้นพุทธศตวรรษ12ที่14ไม่เป็นไรเราติดตัวเลขนี้ไว้ก่อน12ถึง14นะเรามาดูซากอารยธรรมดูจากรูปแรกก็ได้ ผมขออนุญาต เนี่ย อารยธรรมเหล่านี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้มันเป็นส่วนไหนไงแต่ว่ามันหักออกมาจากสิ่งที่เขา เก็บมาถ้าเราเห็นว่าแม้แต่มันจะเป็นซากชิ้นส่วนเท่าแค่นี้เราก็ต้องรู้เราก็ต้องหาทางนำพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นอารยธรรม ของใครกันแน่ของสยามหรือเปล่าก็ปรากฏว่าไอ้ร่องรอยที่มันทิ้งเอาไว้ให้เราเห็นเนี่ยมันเป็นร่องรอยของอารยธรรมของสยามจริงๆเนี่ยแสดงว่าพวกสยามมันได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วถูกไหม นี่คือตัวอักษรสยามเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่อาจจะงง แต่ไม่เป็นไรค่อยๆดูตามกันไปแล้วเดี๋ยวมันจะตามเรื่องได้ แสดงว่าอารยธรรมเนี้ยสมมุติว่า13อะไรก็แล้วแต่12 13 14แล้วก็เปิดทางให้15 16 17ให้ไอ้เขมรเข้ามา แต่ว่าไอ้ส่วนพวกเนี้ยมันเป็นอารยธรรมสยามอยู่แล้วไง เนี่ยการตีโค้งการเข้าโค้งการหักบิ่นการบิ่นหายของชิ้นส่วนอารยธรรมของเขาเนี่ย มันจะบ่งบอกว่าเขาเป็นพวกสยามมันหักตาม สัดส่วนบังคับพิมพ์ของมัน เนี่ยเห็นไหม มันจะหักตามสัดส่วนบังคับพิมพ์ของเขา และดูทั้งหมดอะรอบด้านของเขามันจะเป็นแบบนั้นหมดเลย พอดีนะ พอดีหมดไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันมันหักตามสัดส่วนบังคับพิมพ์ของมัน ผมก็จะ ตามให้เห็นตามที่ผมจะแสดงตามที่ผมเห็นนะเท่านั้นแหละเห็นไหม มันหักตามนั้น แล้วมันก็ยังมีตัวอื่นๆอีกประกอบอีกเยอะที่ผมยังไม่ได้แสดง นะอันนี้ให้คร่าวๆก่อนคือต่อให้มันหักเหลือเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเราก็ยังสามารถนำสืบได้ว่านี่มันคือพวกสยาม เขาสร้างไว้อารยธรรมสยามเขาสร้างไว้เนี่ยหัวมันจิกเข้ามาเนี่ย เพียงแต่ว่ามันไม่แสดงอาการชัดเจนให้เราเห็นเท่านั้นแหละ แต่เราก็สามารถจะนำสืบได้เห็นไหม ให้เพื่อนๆดูตรงติ่งตรงนี้ยังได้เลยเนี่ยติ่งข้างในมันอะ เนี่ยลักษณะการเข้าของมันอะ การหลบเข้ามาในแบบของเขาอะ เนี่ยตำแหน่งเนี้ย ไหม หรือว่าเนี่ยเห็นไหมทิ้งพวกวงเสี้ยวพระจันทร์อะไรไว้ให้เราเห็นเนี่ยเห็นไหมมันแตกแบบวงเสี้ยวพระจันทร์เนี่ย ดูดีนะจะเข้าแล้วนะเนี่ยเข้าไปเลย นี่คือการเข้าไปเลยของเขามีกระเดื่องรับให้เห็นไหมนั่นนะ แล้วมันก็จะแตกไปตามสัดส่วนบังคับพิมพ์ของมัน ตามที่มันจะไหลไป ตามเรื่องนะ เห็นไหม ความพอดีของมันอะ พอเข้าไปปุ๊บมันเราจะเห็นเลยว่ามันแวบแวบให้เรา ไอ้นี่ก็รอยจิกเข้ามาก็ได้เนี่ย รอยจิกด้านในก็ได้จิกมันจะออกมาประมาณแบบนี้ นี่ไงเห็นไหม ดูสัดส่วนที่มันบิ่นหายไปข้างล่าง ตัวนี้ โอเคผมก็มองไม่ค่อยเห็นเพราะถ้ากล้องมันจะบังผม ดูรอยแตกของชิ้นส่วนข้างล่างนี่เห็นไหม กับรอยประสานข้างบนเนี่ยมันอันเดียวกัน มันลิงก์ถึงกันได้นั่นไอ้รอยที่สีดำๆตรงกลางหัวตรงเนี้ย เห็นไหมมันพอดีกันเลย ผมถึงบอกไงต่อให้เอามาทุบๆหรือเหลือเศษเล็กนิดเดียวเนี่ยถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราจะสามารถนำพิสูจน์ได้ว่าอันนี้มันเป็นของพวกสยามมันเป็นวัตถุโบราณนั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่า มันเป็นรูปอะไรถ้าถามผมนี่มันเป็นรูปอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถามว่ามันเป็นอารยธรรมที่ไหนอ่ะ ใครสร้างผมจะตอบได้ว่าไอ้นี่มันสยามสร้างไว้นะพวกนี้ของอารยธรรมสยามเขา เนี่ยอย่างแตกเป็นหัวเต่าเงี้ย เนี่ยผมก็เพิ่งทราบหรอกนะบอกเพื่อนๆบางทีอาจจะยังไม่ตรงนักแต่ว่ามันมาในลักษณะแบบนี้ เนี่ย ผมให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของผมอะ องศาอะไรของมันเนี่ยมันก็จะมาประมาณนี้ นะเป็นอารยธรรมของพวกสยามเขา นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมทิ้งรอยนี่มาเลยเห็นไหม หงายท้อง เนี่ย น่าเห็นไหมลากเป็นทางไปข้างหลังเลยนะ คืออะไรอะสมชาย ก็ไม่รู้ว่ามันตัวอักษรสยาม มันทิ้งสัดส่วนบังคับพิมพ์ให้ผมเห็นอยู่ เพราะผมก็มาบอกเพื่อนนะเนี่ย เห็นไหมตีกลับมานี่อีกตัวหนึ่งนะหัวจิกมันอยู่นั่น นั่นไงเห็นไหม และดูการแตกของมันนั่นน่ะ สอดคล้องรับเข้ามานี่เลยเห็นไหม เนี่ย ร่องรอยของเขาอ่ะมันทิ้งให้เราเห็นแบบนั้น และที่สำคัญอ่ะมันพอดีเป๊ะๆเลยนะมัน 100% เลยนะมันไม่ใช่แบบว่า อันนี้ขุดได้จากพุหางนาคนะ ที่พุหางนาคสุพรรณบุรีหรือไม่งั้นก็สุพรรณหรือไม่งั้นก็นครปฐมผมจำไม่ได้น่าจะพุหางนาคมากกว่า เป็นอารยธรรมทวาราวดีนะเอาพวกไหนอ่ะ ใครสร้างไว้อ่ะพวกไหนมันสร้างไว้อ่ะ ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วตอบไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าถ้ามันไม่ใช่สยามแล้วมันพวกไหนน่ะ ถูกไหมดูรอยบิ่นแตกของมันเนี่ย ผมก็เพิ่งดูพร้อมเพื่อนนะผมอาจจะพลาดนิดหน่อยแต่ว่า เดี๋ยวผมก็จะหาจนเจอโอเคเจอแล้วตรงประมาณตรงนี้แหละ เนี่ยรอยบิ่นแตกของเขาที่หายไปอ่ะองศามันหายไปอ่ะ มันจะประมาณนี้อันนี้ในวงนอกนะ ถ้าในวงใน เนี่ยอย่างน้อยเราเห็นแล้ว ตัว จุดที่มันเป็นจุดลับ กระเดื่องแล้วก็หนีออกไป แต่นี้อาจจะไม่ชัดเจนเวลาเรานำพิสูจน์แบบนี้มันจะมีปัญหาใช่ไหม มีปัญหาเพราะว่าเขาจะไม่ยอมรับเรามันไม่พอดีมันไม่พอดีบางจุดมันก็ไม่พอดีหรอกนะ เนี่ยอย่างเงี้ยพอดีไหมอ่ะ เนี่ยเอาพอดีเลยมานี่ไง เห็นยังนี่ไง ดูวงรอบของมัน จะพอดีแบบนี้ไหม คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าไอ้พวกเนี้ยมัน รูปภาพอะผมไม่ได้เซตให้มันพอดีนะ เนี่ย มันแตกแบบนี้แหละ ประมาณนี้ตรงนี้ก็รับกอดรับเอาไว้เห็นไหม เลี้ยวหนี เลี้ยวหนีให้ นี่แหละมันแตกสองขยักแบบนี้แหละประมาณนี้แหละ เนี่ยรอยโค้งโค้งจิกเราก็ยังเห็นรอยโค้งปกติรอยโค้งพวกนี้มันแหม เราเห็นเยอะอยู่แล้วเนี่ยรอยจิกของมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมหัวจิกของมันอยู่ตรงนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ ประมาณนี้แหละ ตรงนี้เนี่ยมันมีสอดไส้ตรงนี้ให้เห็นด้วยเห็นไหม เพื่อนๆจะอัศจรรย์ใจเห็นไหม ผมไม่ได้ว่ามั่วขึ้นมานะ อยากให้ดูเลยเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ไม่หรอกเดี๋ยวมันจะสนุกตรงที่ตรงมันจะสนุกตอนที่ ไอเราสามารถที่จะ มันหนีไม่ออกอ่ะมัน 100% อ่ะ ความรู้มัน 100% ขนาดนี้เห็นป่ะล่ะมันมี ไอ้ตรงเนี้ยองศารับมันด้วยเห็นไหม ให้เพื่อนๆดูเฉพาะแค่ตรงนี้ก็น่าจะเดาออกแล้วว่ามันหนีให้ ไหม หนีก็เป็นทางเลยเป็นทางเลยเป็นยวงเลย อันนี้เขาเป็นหินที่เขาเก็บมาแต่ผมอ่านออกแค่นั้นแหละ ผมอ่านลายออก เห็นไหมอันนี้ก็ใช่เนี่ย เป็นลักษณะของการจิกเข้ามาแต่เดี๋ยวเราจะไปดูอารยธรรมอินเดียกันเนี่ยที่ผมให้ดูว่าอันนี้มันเป็นอารยธรรมทวาราวดี เนี่ยที่เขาถ่ายรูปมาให้เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปถ่ายเองหรอกนะ เขาถ่ายรูปมาให้ ดูยาวๆเลยก็ได้อันนี้ดูไปแล้วเนี่ยดูยาวๆกันไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้ ไม่หรอกแล้วเราจะได้ไปอธิบายเรื่องของอิทธิพลของอินเดียอารยธรรมอินเดียอะไรนั่นนะว่ามันจริงไหม เนี่ยรอยโค้งอยู่นี่อันหนึ่งนะอันนี้หัวนี่อยู่นี่ มีหลายคนบอกว่าเริ่มดูแบบอาจารย์สมชายได้แล้วดีใจนะผมก็ดีใจโอเค ดูได้แบบผมก็ดีแล้ว เราจะได้ เข้าใจว่าอ๋อนี่มันศิลปะสยามเนี่ยเห็นไหมมันหนีออกตรงนี้เลย ไอ้ตัวนี้มันหนีออกไปนู่น เนี่ยมันจะมีเส้นหนีของมันอยู่นั่นนะรับเส้นหนีมันด้วย เนี่ยแม้แต่รอยขยักขยักอะไรพวกนี้มันก็ขยักตามด้วย ไอ้นี่มันจะกลับด้านมานี่ เนี่ยลักษณะการกลับด้านของมันนี่ อยู่ประมาณนี้เห็นไหม จะได้มีความรู้ความเข้าใจกันกระเถิบมานี่ นี่กระเถิบมานี่เห็นไหมหัวมันกระเถิบมานี่มานี่มารับโค้งนี่ไว้ เนี่ยไอ้เส้นพวกนี้เนี่ย ยังไอ้นี่อยู่เลยเนี่ยยังมีจุดลับเลยเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเป็นคนช่างสังเกตนะจะรู้เลยว่า มันลิงก์กันจริงด้วย มันลิงก์กันหมดเลย มันลิงก์กันได้ นะ เนี่ยหัวจิกมันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันมีอยู่จริงเพียงแต่ว่าเราจะนำพิสูจน์มันได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละเนี่ยเห็นไหม หัวจิกมันอยู่ตรงนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย เส้นออกมันอยู่ตรงนี้นี่ไง แล้วพอมันขยับปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นหัวแหลมเนี่ย ตรงนี้เราจะเห็น ไอ้พวกเหลี่ยมที่มันเป็นพวกนี้เลยเนี่ย โอเคอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม คล้ายๆกับฟันปลาปิรันย่าเนี่ย แหลมๆมันเนี่ยส่วนเนี้ยมันจะมาปรากฏให้เราเห็น ครับต่อไป ที่อันนี้นักประวัติศาสตร์เราบอกว่ามันอายุประมาณ14ถึง10 10 10 10 12ถึง14นะ ผม ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์นะแต่ผมบอกว่ามันไม่ใช่นะ มันอายุไกลไปกว่านั้นเยอะ เนี่ยลักษณะการเข้ารอยของมันนะตรงนี้มาเข้า พอตรงนี้มาเข้าปุ๊บตรงนี้บิดให้หินอันเนี้ยตรงนี้ปลายมันหายไปเห็นไหมมันมีผลทั้งหมดที่ผมบอกอะมันมีสัดส่วน ผลทั้งหมดที่มันได้แสดงออกมา เนี่ยพอดีเป๊ะเลยเห็นไหม ไม่ต้องคิดมากอันนี้มันไม่ได้แตกหัวให้เราเห็นแต่มันแสดงอาการ ของ สัดส่วนบังคับพิมพ์ให้เราเห็น ตัวนี้นี่หัวจิกมันอยู่นี่ โทษทีหัวจิกมันอยู่ตรงนั้น เพียงแต่ตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้แตกไปแต่ว่ามันทิ้งร่องรอยให้เราเห็นผ่านเข้ามา อันนี้เหมือนกันเนี่ยเวลาจะแตกเวลาของมันจะแตกหรืออะไรเนี่ย อันเนี้ยตัวหนึ่งแล้วนะ เห็นไหมไม่เห็น ไอ้พวกหัวแหลมๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เพราะว่าเรายังไม่เคยพิสูจน์ไอ้ซากตัวนี้ให้เพื่อนเห็นไง เนี่ยเห็นไหม องศามันอะแล้วมันฉีกออกไปนี่ แล้วอีกตัวหนึ่งมันก็อยู่ใต้ตัวมันเองอะนี่ไง มันก็จะอยู่ใต้ตัวมันเองเนี่ย จะเห็นความหนาเงา มันไปด้วยกันหมดเลย อันนี้ก็เป็นหัวเต่า ประมาณแบบนี้หัวเต่ามันจะประมาณแบบนี้ เนี่ย แม้ดูเส้นสองดูขยักใต้นี้ มันทิ้งไอ้ตัวดำๆไว้ให้เราเห็นอยู่เห็นไหม อันนี้เขาอันนี้พบที่ อู่ทองสุพรรณบุรี พุทธศตวรรษที่12ถึง14ทั้งที่อู่ทองเป็นเมืองเก่าแก่สุดแล้วอู่ทองนครปฐมเนี่ย เก่าสุดแล้วในสยามอ่ะ โอเคปิดภาพนี้ไปก่อน นะเนี่ยอันนี้ภูหางนาค อันนี้ก็เจอที่ภูหางนาค ร่องรอยอารยธรรมเนี่ย ก็รายการเดียวกันนะรายการของที่ ไปขุดเมื่อกี้นี่แหละ เอ๊ะ อันนี้เจอที่ น่าจะประมาณนั้นแหละภูหางนาค เนี่ยลักษณะการหนีการเส้นมันบอกอยู่ว่ามันเป็นเส้นของการหนีอารยธรรมของพวกสยามเขา เนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมมันจะมีเส้นหนีเส้นอะไรของมันไปเรื่อย ลักษณะการหนีการแตกของเขาอ่ะ เส้นที่มันขาดหายไปอ่ะ หรือว่าไอ้พวกนี้จริงๆอ่ะถ้าถ่ายภาพเล็กกว่านี้มันก็เป็นรอยจิกอยู่แล้วนะ ตรงนี้ก็ได้นี่ก็รอยจิกอยู่แล้วมันจะจิกแบบนี้ประมาณนี้ ตามที่ผมประมาณได้ ไอตัวเนี้ยเนี่ยมันจะจิกอยู่ประมาณแบบนี้ เพราะไอ้เส้นนี้มันจะเป็นตั้งฉากอยู่เห็นไหม ประมาณแบบนี้ มันทิ้งร่องรอยให้เราอยู่ว่าเนี่ยมันเป็นอารยธรรมสยามพวกสยามสร้างไว้นี่ก็เป็นหัวเต่า เป็นหัวเต่าของไอ้พวกนี้เนี่ย คือบางทีเราก็ต้องจินตนาการนะแล้วเราถึงจะมองเห็นข้อเท็จจริงมันได้ เนี่ย เพราะตรงนี้มันมีลักษณะการขึ้นไปแบบนั้นแล้วมันก็แทงย้อนมาแบบนี้เนี่ย ลักษณะการแตกแทงย้อนน่ะ ประมาณแบบนี้ โอเคภาพนี้หมดไปนี่ก็เจอที่ภูหางนาคเหมือนกันนะ เราไปไกลๆไปเร็วๆอันนี้ก็ใช่ นี้รอยบิ่นของอารยธรรมแบบนี้เนี่ยมันก็จะบ่งบอก ให้เราเห็นได้โดยง่ายว่ามันมาจากมันมายังไงมันไปยังไง นะ เนี่ยหัวจิกมันอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ นำพิสูจน์ได้ว่าอ๋อนี่หัวจิกมันอยู่ตรงนี้ทำให้เปลือกมันหลุดออกไปเนี่ยมันหลุดตาม แล้วมันเหลือชั้นในเอาไว้ให้เราเห็น เนี่ยเห็นไหมรอยแหลมเนี่ยถ้าเราจับตรงๆนะไอ้รอยแหลมตรงนี้เรายังเจอเลย เนี่ยจะทิ้งรอยพวกเนี้ยแหลมพวกเนี้ยไว้นั่นน่ะ นี่ก็ใช่มันก็จะไหลขึ้นไปนู่นน่ะ เนี่ยเวลาเรามองแล้วเราจะเข้าใจ มันไม่ใช่เราหลอกตาหรอกอันนี้มันเป็นเรื่องจริง นะเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว แสดงว่าอารยธรรมสยามอะเวลาอารยสยามอะเวลาเขาฉลาดเขาสร้างอารยธรรมอะไรไว้เขาจะทิ้งตัวอักษรไว้ให้เราเห็น เพียงแต่เราจะเห็นหรือไม่เห็นเท่านั้นแหละ เนี่ยผมจับจากโค้งนี้ให้เห็นว่ามันมีอยู่จริงอะ ประมาณเนี้ยเส้นนี้มันจะประมาณนี้ มันไหล เนี่ยลักษณะของการทิ้งรอยของเขาเนี่ยมันก็จะทิ้งประมาณแบบนี้ นะ แม้แต่การขึ้นรูปไอ้พวกนี้พวกยอดชฎายอดอะไรอ่ะมันถูกสัดส่วนบังคับพิมพ์บังคับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพียงแต่เรามองไม่เห็น
ขณะนี้เป็นเวลา 21 นาฬิกา
21 นาฬิกาแล้วเนี่ย มันจะมีขนาดสัดส่วนของมันในการขึ้นยอดของมันอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรเลยนะไม่ใช่มันเรื่องบังเอิญด้วยมันมีลักษณะของการที่เขาทำชิ้นส่วนทิ้งเอาไว้ให้เราเห็นอยู่แล้วนะ เนี่ย แม้มันจะหนีออกนิดนึงแล้วก็จะไปหัวอยู่ข้างบนนู้น นะ สรุปไปก่อนทีนี้เดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องกันอารยธรรมของสยามเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในสยามเนี่ยเยอะแยะมากอย่างอู่ทอง ใช่ไหม มันก็เป็นอย่างนั้นของมันอยู่แล้ว เยอะแยะเลยมันเกิดที่นี่แหละประเทศไทยเรานี่แหละก่อนที่มันจะขยายออกไปรอบตัวดังนั้นคนไทยเนี่ยยังอยู่ที่ประเทศเรานี่แหละอู่ทองนครปฐมอะไรพวกนี้เป็นคนเก่าคนโบราณตั้งแต่เริ่มแล้ว ทีนี้พอขยายไปที่อย่างกระจายไปทางสายไหมไปอัฟริกานิสถานอะไรพวกนี้ ก็มีการสร้างอารยธรรมสยามไปสร้างเพราะว่า เจ้าเมืองที่ไปปกครองอัฟริกานิสถานตอนนั้นน่ะซึ่งยังไม่เป็นประเทศน่ะมันก็คือพวกสยามนะ นี่พอพวกสยามไปเนี่ยเขาก็เอาอารยธรรมไปด้วยเอาตัวอักษรสยามไปด้วย ไปให้ไปอยู่ในเมืองต่างๆเหล่านั้นน่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอารยธรรมตกค้างหรืออะไรมันแต่มันเป็นอารยธรรมสยามพวกสยามเขาปกครองอยู่ถ้าเรามองจากรูปแบบนี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ยแม้แต่ไอ้รูปโคมเขาเนี่ย ที่ครอบพระอยู่เนี่ย มันก็สร้างมาแบบเดียวเมื่อกี้ที่เราบอกเห็นไหม ที่เราเจอที่อู่ทองเป็นลักษณะของ เรามองเป็นภาชนะ ถ้วยจานนะ แล้วเราจะเข้าใจ นั่นแหละ และในขณะเดียวกัน3มิติเห็นไหมมันก็จะมีภาพมันก็จะมีภาพบางส่วนที่มาเป็นสัดส่วนบังคับพิมพ์ทางด้านหน้าด้วย เขาเรียกเรื่องของ3มิติอ่ะ สยามสร้างภาพไว้แบบ3มิตินะเนี่ย เห็นไหม แล้วมันก็จะไปปรากฏอะไรรูปรอยอะไรของมันนี่เห็นไหม ไปปรากฏสัดส่วนบังคับพิมพ์ข้างหลังเอาไว้ให้นี่ไอจุดพวกนี้นี่แหละมันทำให้เราสืบเนื่องได้ สืบเนื่องความเป็นสยามของเราได้ ว่าเนี่ยมันเป็นอารยธรรมของบรรพบุรุษเราสร้างเอาไว้นะอันนี้เป็นสัดส่วนบังคับพิมพ์ที่ด้านข้างขององค์พระในขณะเดียวกันไหลมานี่ไหลมานี่แล้วก็มา ทิ้งร่องรอยบางอย่างเนี่ยไอ้สองเส้นนี้ให้เราเห็นที่ตำแหน่งนี้เนี่ย นะในขณะเดียวกันตรงนี้บังคับไหลอยู่เขาเรียกเส้นบังคับไหล เนี่ยพวกนี้อารยธรรมสยามทั้งนั้นการขึ้นชายผ้าการขึ้นจีวรนะชายผ้าเนี่ยนะเห็นไหม ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นการขึ้นรูปแบบอารยธรรมสยาม เราจะเห็นมีความพลิ้วไหว เราจะเจอความพลิ้วไหวในองค์พระด้วย ในเส้นผ้ามันจะมีเกิดมีความพลิ้วไหวเห็นไหม เห็นไหมลงไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ผมแสดงอยู่เนี่ยมันเป็น ไอ้นี่แล้ว เขาเรียกว่ามันเป็น จริงแล้วมันเป็นความจริงแล้วนะ สยามเนี่ยยิ่งใหญ่มากผมบอกแล้วเนี่ยอันนี้อยู่ที่แอฟริกานิสถานเห็นไหมสัดส่วนบังคับพิมพ์ของเขาเนี่ย เห็นไหมหูเหอเนี่ยเห็นไหม ไหนวะ โทษทีเนี่ย สัดส่วนบังคับพิมพ์ของสยามอ่ะ เราไม่ได้ไอ้นี่นะเราไม่ได้ไปรับอารยธรรมพวกนี้มาแต่เราอ่ะเป็นเจ้าของ อารยธรรมนะ เราต้องแยกให้ออก เราเป็นเจ้าของอารยธรรมเราไม่ได้ไปรับอารยธรรมมาแต่สยามมาเป็นเจ้าของอารยธรรม เนี่ยเห็นไหม พอดีไหมเนี่ยชายผ้าเขาเนี่ย ชายผ้าที่เขาวิ่งอ่ะเนี่ย และดูตรงหูนั่นน่ะตรงหูพระเห็นไหมล่ะปิดหมดเลยเห็นไหม สัดส่วนบังคับพิมพ์จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนั่นน่ะ เห็นยัง เขาจะมีสัดส่วนบังคับพิมพ์ของเขาเนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไร ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งฝึกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็จะเจอความจริงเองอ่ะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เห็นยังทำไมมันเกิดสองเส้นนี้ เส้นคู่เดินคู่เห็นยัง คือผมขยายย่อเนี่ยผมก็ขยายบึ๊บบึ๊บเอาผมไม่ได้ กะเกณฑ์อะไรอ่ะ ดังนั้นนี่คือสัดส่วนสยามอารยธรรมสยามที่อยู่ในประเทศแอฟริกานิสถาน กรุงคาบูเนี่ยเขาบอกว่าสู่พิพิธภัณฑ์กรุงคาบูนะ กรุงคาบู แสดงว่าสยามอ่ะไปที่กรุงคาบูแล้วนะ เป็นทางสายไหมอ่ะไปในทางสายไหมอ่ะ